พี่จารุณีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่จารุณีเมื่อกี้ดูจาก เฟซบุ๊ก ของพี่แป๋ว นั่งแท็กซี่มาเลย อยากรู้จริงๆสมุนไพรเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวออนขอแนะนำนิดนึงของคุณพี่เนี่ยมีผมขาวเป็นทั้งเส้นนะคะ ที่ทำอยู่ปกติเนี่ยเป็นสีน้ำตาลอ่อน
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้ออนจะทำผงสมุนไพรของออนสีน้ำตาลอ่อน แต่ในสีน้ำตาลอ่อนเนี่ยออนจะผสมดำให้สองช้อนชา เพื่อที่ทำให้สีผมมันเนียนและแนบสนิท สีน้ำตาลสีที่ออกมาที่ตรงผมขาวจะเป็นสีน้ำตาลทั้งหมด นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะดำมืดนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ลองมาสัมผัสสมุนไพรของออนดูว่า มันเป็นยังไง มันเหมือนไหมยังไง เหมือนที่พี่สองท่านเมื่อกี้ที่ลองทำไปนะคะ
ค่ะ
ก็เขาลองแล้วรักเลย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวหนูจะดูแลพี่อย่างดีนะคะ เพราะหนูเชื่อว่าพี่คงต้องบอกต่อแน่นอนนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาทำผงสมุนไพรกันนะคะ
แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนทำเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับพี่จารุณี คนไทยในต่างแดนที่สวีเดน แต่ตอนนี้มาเที่ยวเมืองไทยใช่ไหมคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ